นะคะ ถึงคนที่บุญสัมพันธ์นะ ช่วงเวลานี้ขอดูหน่อยนะคะ พลังงานคุณหรือเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณบ้าง strength ขึ้นมาเลย ช่วงนี้เหมือนคุณต้องใช้แบบพลังพลังกายพลังใจอย่างมากนะคะ ที่จะเผชิญกับสิ่งที่มันแบบ อยู่ตรงหน้าของคุณ อืม แต่ไพ่ก็ขึ้นมาว่าเกี่ยวข้องกับ การใช้สติปัญญาที่จะเอาชนะทุกอย่าง ว่าวันนี้พัตรีมูลติขึ้นมานะคะ The World สิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ มันจะสำเร็จหรือว่าก้าวข้ามผ่านได้ด้วยแบบด้วยชัยชนะ หรือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเอง โอ้ชื่อเสียงค่ะ เอาแหละ เรื่องยากๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่เคยเราไม่ไม่ใช่เราไม่เคยผ่านมา แต่มันเป็นอีกรอบหนึ่งที่เราต้องเจอที่เราต้องผ่านนะคะ พระพิฆเนศนะคะกำลังสื่อกำลังบอกกับคุณว่าทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้ The World คือความสำเร็จ คุณเคยขอพรมาแล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วสิ่งสิ่งนี้นะคะ พรกำลังจะถึงคิว ความสำเร็จของคุณอาจจะเกิดจากพลังสติปัญญา ความขยันนะคะ การที่จะดิ้นรนหรือว่าความสู้ไม่ถอยของคุณ นี่เป็นลักษณะของบุคคลที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะช่วยเหลือนะคะ แล้วคุณก็มีสิ่งนั้นนะคะ ท่านกำลังบอกคุณว่าคุณกำลังจะพบกับความสำเร็จที่ไม่ใช่ความสำเร็จแบบธรรมดา แต่เป็นความสำเร็จที่มาแบบสปอตไลท์ลงนะคะ <laughs> คือมงลงชัยชนะแบบมีชื่อเสียง โดยเฉพาะใครที่ทำงานสายโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะ ไม่คาดคิด นะคะ คุณกำลังจะมีแบบเหมือนกอบกู้เกียรติยศหรือว่ามีแบบอย่างเช่นคุณถ้าทำงานโซเชียลก็อาจจะมีผู้ติดตามเยอะหรือประสบความสำเร็จนะคะ ค้าขายออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนคุณจะก้าวข้ามผ่านนะคะ ช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ประสบกับความสำเร็จ คือมันคุ้มค่า กับความเหนื่อยนะคะ โอ้หกถ้วยนะคะ หกถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมาก คือความเมตตา love love แบบไม่มีเงื่อนไขอะความรักที่ไม่มีเงื่อนไข หลายคนน่าจะเวลาคุณขอพรกับท่าน คุณเคยทำอยู่ตอนนี้คุณไม่ค่อยได้ทำหรือเปล่า ถวายดอกไม้ด้วยนะคะ หรือว่ามีแบบการมอบการแบบถวายในสิ่งที่คุณเคยถวายอะนะคะ อืม แต่ท่านก็คือเมตตาคุณนะ เมตตาคุณแล้วก็เอ็นดูคุณนะคะ เหมือนจะเด็กน้อยเด็กผู้หญิงเนาะ <coughs> เด็กผู้หญิงคือสัญญาณของข่าวดี นะคะ แล้วก็หกถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของการแบบ healing ด้วย หกหกขึ้นมาแล้วนะ ว้าว เย้ ดีใจด้วย กำลังจะมีข่าวดี กำลังจะมีโชคลาภนะคะ เออ สัญญาณเนี้ยข่าวดีกำลังจะมา คุณกำลังจะพบจะเจอกับความโชคดีนะคะ โชคดีมีชัยอีกต่างหากเนี่ย โชคดี แล้วก็มีชัยด้วยนะคะ โชคดีมีชัย เหมือนทิศทางชีวิตเรากำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ ผ่านพ้นกับอุปสรรคที่เหนื่อยๆยากๆแล้ว สาธุถ้าคุณได้มาพบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ ยืนยันนะคะ พลังแห่งความปังความแบบมงคลของคุณไปเนาะ เออ ก็ให้คุณสมปรารถนานะคะ กับคนที่บุญสัมพันธ์กับท่านที่ได้เจอคลิปนี้ สาธุ